แบบนี้ค่ะ เด็กหนึ่งปีเนี่ยจะไม่ชอบอะไรที่เดิมๆซ้ำๆจำเจขี้เบื่ออ่านะคะ เพราะฉะนั้นคือในเมื่อเรารู้แล้วว่าหนึ่งปีไม่ชอบเดิมๆซ้ำๆจำเจขี้เบื่อ เราก็จะต้องมีความที่แบบว้าวในการกินข้าว เพราะฉะนั้นคือสนุกค่ะ เด็กหนึ่งปีต้องมีความสนุกเบิกบานอ่ะนะคะ ดังนั้นจานทานช้อนส้อมเลือกที่เป็นของเขาได้เลย เปิดโอกาสให้เขานะคะ ได้มีส่วนร่วมในการทำกับข้าวยกตัวอย่างเช่นอ่ะนะคะ เด็ดผักอ่ะตีไข่เช็ดโต๊ะอะไรให้แม่อะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้นะคะ เปิดโอกาสให้เขาใช้ช้อนนะคะ ที่เป็นของเขาเองเนี่ยค่ะ อาจจะหกอาจจะเลอะอาจจะเทอะก็คือไม่เป็นไรอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็หนึ่งปีนะคะ ก็สามารถที่จะกินอาหารคล้ายๆกับผู้ใหญ่เราได้แล้วเนาะ ก็อาจจะเป็นเมนูข้าวเออเมนูก๋วยเตี๋ยวเส้นอะไรพวกนี้สลับสับเปลี่ยนได้นะเออหรือว่าอาจจะเป็นแบบ feel แบบให้หยิบจับกินนะคะ เป็นแบบ บี แอล ดับเบิลยู อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันก็จะ enjoy มากขึ้นเออนะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือ key แรกคือต้องสนุกอ่ามีความว้าวนะคะสีสันสดใสน่าดึงดูดใจอ่านะคะแล้วก็แบบมีแบบแปลงร่างมีพี่ฮีโร่อะไรเงี้ยน้องก็จะแบบยอมให้ความร่วมมือในการกินนะคะสองก็คือว่าเออบรรยากาศต้องดีเออบรรยากาศต้องดีคือเด็กอ่ะชอบอะไรที่แบบนั่งกินข้าวร่วมหน้าพร้อมหน้าพร้อมตากับคนในครอบครัวเห็นคนนั้นคนนี้กินปู่ย่าตายายหยิบจับเข้าปากเนี่ยค่ะก็อยากที่แบบทำตามแล้วมันมีความรู้สึกว่าหุยมันน่าจะอร่อยจังเลยคนนั้นก็กินคนนี้ก็กินอะไรเงี้ยค่ะก็จะเพลิดเพลินก็จะยอมกินตามได้ดังนั้นการกินหน้ากินข้าวนะคะพร้อมหน้าพร้อมตากับคนในครอบครัวนะคะก็จะเป็นอีกอีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะช่วยทำให้เด็กอาจจะเจริญอาหารกินข้าวได้เพิ่มมากขึ้นและอันที่สามนะคะอันที่สามก็คือว่าจะต้องมีวินัยในการกินคือนั่งกินข้าวนะคะบนโต๊ะกับข้าวมีเวลากินเพียงแค่สามสิบนาทีเท่านั้นอ่ะนะคะเนาะแล้วก็ก่อนกินข้าวไม่มีการป้อนนมไม่มีการป้อนขนมไม่มีการป้อนอะไรใดๆทั้งสิ้นเพื่อที่จะไปรกกระเพาะเขาคือกระเพาะเขาจะต้องว่างเพื่อเตรียมในการที่จะกินข้าวอ่ะนะคะแล้วก็นั่งกินข้าวนะคะสามสิบนาทีเอออันนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันกินนะคะแล้วกินเสร็จตามที่เงื่อนไขกำหนดก็ได้รางวัลได้สติกเกอร์อะไรก็ว่ากันไปแบบนี้เป็นต้นหรือถ้าสมมติว่าเด็กค่ะแบบอ๋อเราปรับทั้งหมดทั้งมวลแล้วอยากให้น้องเขาเจริญอาหารสามารถที่จะเสริมนะคะพวกวิตามินรวมธาตุเหล็กอะไรพวกนี้ได้หรือว่าจะเป็นแบบไลซีนอย่างเงี้ยก็ได้นะคะเนาะไลซีนเนี่ยมีส่วนช่วยนะคะทำให้เด็กเจริญอาหารกระตุ้นความอยากอาหารได้ก็ไปหาซื้อผลิตภัณฑ์นะคะเนาะที่มีไลซีนเป็นส่วนประกอบยกตัวอย่างเช่นแบบไลซีนพีไลซีนของ Master Rabbit นะคะมาผสมกับข้าวหรือว่าอาหารนะคะหรือว่าน้ำหรือนมอย่างเงี้ยค่ะให้น้องทานนะคะอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันก็จะกระตุ้นความอยากอาหารน้องได้อีกแรงหนึ่งนะคะอ่ะ